สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำติดตั้งซอฟต์แวร์เจ้าตัว Printer HP LaserJet Pro P หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ใช้มากันนานแล้ว น่าจะประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ยังหลงเหลือมีคนใช้อยู่นะครับ มาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ อันดับแรกเราก็มาที่เว็บไซต์ของ เอช พี นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube นี้นะครับ แล้วก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ คือรุ่น พี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ พอเข้ามาหน้าเว็บไซต์ปุ๊บ ก็จะมีการเลือกระบบปฏิบัติการให้เราเลย ตอนนี้เครื่องที่ทดสอบให้ดูก็คือเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต นะครับ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดไดรเวอร์ได้เลยนะครับทำการดาวน์โหลดเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกติดตั้งได้เลย หรือถ้าหาไม่เจอก็ให้ไปดูในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกติดตั้ง ตอนนี้เสียบสายปรินเตอร์ เปิดไฟ เสียบสาย ยู เอส บี ไว้พร้อมแล้วนะครับขั้นตอนนี้มี pop-up ขึ้นมาถามเรื่องเกี่ยวกับ User Account Control ให้กด Yes ไปเลยนะครับ การติดตั้งก็เลือกแบบ Easy Install นะครับ ตามที่เขาแนะนำมา กด Next แล้วเราก็เลือกรุ่นของเราคือ พี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ในนี้มีแต่ พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู เลยนะครับ เพื่อที่จะเลือกข้อย่อยนะครับ ก็เลือกตามนี้ก็เราเชื่อมต่อสายแบบไหนดูจากรูปภาพแล้วน่าจะเป็นตัวกลางนะครับ ผ่าน ยู เอส บี นะครับ แล้วกด Next การติดตั้งอาจจะต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คว่ามีการเชื่อมสายเรียบร้อยไหมนะครับ เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการ Register Product แล้วก็ลอง test printer เลยนะครับ ว่าจะออกไหม ถ้าแบบนี้ถือว่า ใช้การได้นะครับ ก็โปรแกรมก็บอกว่า จะ reboot เลยไหม เดี๋ยวเราว่า no ก่อนนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ